วิทยาลัยเทคนิคเขมราฐ เรามุ่งมั่นพัฒนาภาศักดิ์ศรี ทักษะเกิดเลิศวิชาพาความดี
ต้นตำรับรำตังหวาย ทินไทยนักปราชญ์ ทวยราชน้ำใจงาม สุดเขตแดนสยาม มะขามหวานหลายหลาก กล้วยตากรสดี ประเพณีแห่เทียนพรรษา แข่งนาวาสองฝั่งโขง
เขมราฐเป็นอำเภอติดกับชายแดน อยู่เขตปกครองของจังหวัดอุบลราชธานี มีพื้นที่ตั้งอยู่ที่ตะวันออกเฉียงเหนือของจังหวัด ระยะห่างจากตัวจังหวัดประมาณ 102 กิโลเมตร มีอาณาเขตติดกับสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว เป็นแนวยาวตามลำน้ำโขง ประชากรประกอบอาชีพเกษตรกรรม เช่น ปลูกข้าว ปลูกพืชสวน ทำไร่มันสำปะหลัง ด้วยแนวทางการจัดการศึกษาของสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา ปีพุทธศักราช 2539 ได้ประกาศจัดตั้งวิทยาลัยการอาชีพระดับอำเภอ เพื่อขยายโอกาสทางการศึกษาวิชาชีพสู่ท้องถิ่น และสนับสนุนการพัฒนาชนบท วิทยาลัยการอาชีพเขมราฐ จึงจัดตั้งตามประกาศของกระทรวงศึกษาธิการ เมื่อวันที่ 2 กรกฎาคม พุทธศักราช 2539 บนเนื้อที่สาธารณประโยชน์จำนวน 350 ไร่ ตั้งอยู่ด้านตะวันออกสุดของประเทศไทย ดังคำขวัญที่ว่า ถิ่นศักดิ์สิทธิ์แดนไกล เป็นหนึ่งในอาชีวศึกษา อยู่ขวาสุดแผนที่ไทย เห็นพระอาทิตย์ก่อนใครในสยาม ปรัชญาวิทยาลัย ทักษะก้าวหน้า วิชาก้าวไกล มั่นในคุณธรรม วิสัยทัศน์วิทยาลัย จัดการอาชีวศึกษาให้บริการวิชาชีพ เน้นคุณภาพ มีความรู้คู่คุณธรรม ด้วยนวัตกรรมและเทคโนโลยี ตามแนวทางปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง อัตลักษณ์ของผู้เรียน ทักษะดี มีคุณธรรม และเมื่อวันที่ 19 เมษายน 2559 กระทรวงศึกษาธิการได้อนุมัติและลงนามในประกาศเปลี่ยนชื่อสถานศึกษา วิทยาลัยการอาชีพเขมราฐ เป็นวิทยาลัยเทคนิคเขมราฐ วิทยาลัยเทคนิคเขมราฐดำเนินงานโดยผู้บริหารที่มีวิสัยทัศน์ กลยุทธ์ที่เน้นการทำงานเชิงรุก มีคุณธรรม จริยธรรม บริหารสถานศึกษาอย่างมีส่วนร่วม และเป็นแบบอย่างที่ดี มีการพัฒนาบุคลากรในทุกๆด้าน เพื่อนำไปสู่การเรียนรู้ และการปฏิบัติงานให้มีประสิทธิภาพ มีประสิทธิผล โดยมีผู้บริหารสถานศึกษา ดังนี้ นางชัญญณัท จันเทพา ผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคเขมราฐ นายสว่างสัตธรรม รองผู้อำนวยการ นางสาวธนาวดีพิมราช รองผู้อำนวยการ นางสาวเยาวนิดาสุภาสร รองผู้อำนวยการ นางเตือนใจภัยคำนาม รองผู้อำนวยการ มีนักเรียนนักศึกษาจำนวน 2,565 คน และบุคลากรจำนวน 109 คน ปัจจุบัน วิทยาลัยเทคนิคเขมราฐ เปิดทำการเรียนการสอนทั้งในระบบและนอกระบบ ซึ่งประกอบไปด้วย หลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพ หรือ ปวช หลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง หรือ ปวส หลักสูตรวิชาชีพระยะสั้น การจัดการเรียนการสอนอาชีวศึกษาระบบทวิภาคี ห้องเรียนอาชีพในสถานศึกษาระดับมัธยมศึกษา โดยแบ่งออกเป็น 3 ประเภทวิชา คือ ประเภทวิชาพาณิชยกรรม ได้แก่ 1. สาขางานการบัญชี 2. สาขางานคอมพิวเตอร์ธุรกิจ 3. สาขางานธุรกิจค้าปลีกร้านสะดวกซื้อ ประเภทวิชาอุตสาหกรรม ได้แก่ 1. สาขางานเทคนิคยานยนต์ 2. สาขางานเครื่องมือกล 3. สาขางานเทคโนโลยีงานเชื่อมโครงสร้างโลหะ 4. สาขางานไฟฟ้ากำลัง 5. สาขางานอิเล็กทรอนิกส์ 6. สาขางานโยธา ประเภทวิชาอุตสาหกรรมการท่องเที่ยว 1. สาขางานการโรงแรมและการท่องเที่ยว วิทยาลัยเทคนิคเขมราฐได้ประสานความร่วมมือกับโรงเรียนในเขตพื้นที่บริการที่มีความต้องการในการจัดการเรียนการสอนห้องเรียนอาชีพในสถานศึกษา ระดับมัธยมศึกษา เพื่อเป็นการพัฒนาและเตรียมความพร้อมให้กับนักเรียนระดับมัธยมศึกษา และนักเรียนในโรงเรียนขยายโอกาส เพื่อเป็นการพัฒนาและเตรียมความพร้อมให้กับเยาวชน เข้าสู่เส้นทางอาชีพ โดยได้บันทึกข้อตกลงความร่วมมือทางวิชาการ เพื่อจัดการเรียนการสอนห้องเรียนอาชีพ ซึ่งมีรูปแบบการดำเนินงานคือ 1. รับนักเรียนโรงเรียนมัธยมศึกษา และโรงเรียนขยายโอกาสมาเรียนที่วิทยาลัย ที่มีการเรียนการสอนเกี่ยวกับการฝึกปฏิบัติ 2. ส่งครูออกไปสอนที่โรงเรียนมัธยมศึกษา และโรงเรียนขยายโอกาส เพื่อเป็นการปลูกฝังการเรียนสายอาชีพ วิทยาลัยเทคนิคเขมราฐ จัดการศึกษาระบบทวิภาคี ตามหลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพ และหลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง เพื่อสอดคล้องตามข้อกำหนดพื้นฐานของการจัดการอาชีวศึกษา แนวทางการปฏิบัติการจัดการอาชีวศึกษาระบบทวิภาคี โดยวิทยาลัย ส่งเสริม และพัฒนาการจัดการอาชีวศึกษาระบบทวิภาคี ทุกประเภทวิชาและทุกสาขาวิชา สู่ความเป็นเลิศ เพื่อสนับสนุนการศึกษาอย่างจริงจัง และพัฒนาหลักสูตรแบบครบวงจร เน้นให้นักเรียนนักศึกษาได้ฝึกประสบการณ์ในสถานประกอบการ เพื่อให้เรียนรู้ทั้งทฤษฎีและปฏิบัติ อันจะก่อให้เกิดผลสัมฤทธิ์ตามความมุ่งหมายของหลักสูตร สอดคล้องกับพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติ พุทธศักราช 2542 มาตรา 20 โดยวิทยาลัยเทคนิคเขมราฐ ได้ทำความร่วมมือกับสถานประกอบการต่างๆ ดังนี้ บริษัท บีควิก จำกัด บริษัทสยามคูโบต้าคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชน บริษัทฮอนด้าออโตโมบิลประเทศไทยจำกัด บริษัทถาปนินจำกัด บริษัทแม็กเวลอินโนเวชั่นจำกัด บริษัทสยามคอมเพรสเซอร์อุตสาหกรรมจำกัด บริษัทมอนเนโกอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัด บริษัท R&B Food Supply จำกัด บริษัทมิตซูบิชิอิเล็กทริกคอนซูเมอร์โปรดักต์ประเทศไทยจำกัด บริษัทโซนี่เทคโนโลยีประเทศไทยจำกัด บริษัทแสงเจริญแกรนด์จำกัด บริษัทกันยงอิเล็กทริกจำกัดมหาชน บริษัทโทโฮคุไพโอเนียประเทศไทยจำกัด บริษัทมอนเดนิชชินประเทศไทยจำกัด บริษัทรัศาทาวเวอร์จำกัด บริษัท Global Thaisol Precision Industry จำกัด บริษัทกุลเทคจำกัด บริษัทพร้อมเทคโนเซอร์วิสจำกัด โรงแรมรอยัลคลิฟบีชพัทยา โรงแรมเอเชียพัทยาชลบุรี โรงแรมเดอะไซน์พัทยา โรงแรมเอเชียราชเทวีกรุงเทพมหานคร บริษัท CPO จำกัดมหาชน บริษัทไมเนอร์ฟู้ดกรุ๊ปจำกัดมหาชน บริษัทเซ็นทรัลแฟมิลี่มาร์ทจำกัด ร้านอาหารฮอนโมโนซูชิจำกัด บริษัทเซนคอร์ปอเรชั่นกรุ๊ปจำกัดมหาชน บริษัทศูนย์หนังสือเมืองไทยจำกัด บริษัท SP Stainless Construction จำกัด และโครงการนักศึกษาฝึกประสบการณ์วิชาชีพต่างประเทศที่ประเทศญี่ปุ่น ได้แก่ บริษัทมารุชินโทโช บริษัทซันโกะ บริษัทโอกาดะบันกิน บริษัททากาสึกะเซซากุโช บริษัทโตโกโคกิยู ประเทศมาเลเซีย บริษัท DBE Journey Resort Berhad และกำลังประสานความร่วมมือไปยังประเทศจีนและเวียดนาม ซึ่งเป็นการจัดการเรียนการสอนในระบบทวิภาคี 100% เพื่อให้ผู้เรียนมีรายได้ระหว่างเรียน และตรงตามความต้องการของตลาดแรงงานต่อไป นอกจากการจัดการเรียนการสอนทางด้านวิชาชีพแล้ว วิทยาลัยเทคนิคเขมราฐยังให้บริการชุมชนตามโครงการต่างๆ ดังนี้ โครงการ Fix It Center โครงการอาชีวศึกษารวมด้วยช่วยประชาชนในเทศกาลต่างๆ โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน โครงการค่ายอาสาพัฒนาชุมชน การจัดอบรมสำหรับผู้ขอรับใบอนุญาตขับรถ และผู้ขอต่อใบอนุญาตขับรถ ตามกฎหมายว่าด้วยรถยนต์ ศูนย์ทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงานแห่งชาติ สาขาอาชีพ ช่างไฟฟ้าภายในอาคารระดับหนึ่ง สาขาช่างเชื่อมอาร์คโลหะด้วยมือระดับหนึ่ง สาขาพนักงานแผนกบริการอาหารและเครื่องดื่ม ในธุรกิจโรงแรมและภัตตาคารระดับหนึ่ง ศูนย์ประเมินความรู้ความสามารถสาขาอาชีพ ไฟฟ้าภายในอาคาร และฝึกอบรมวิชาชีพ108อาชีพ ตามโครงการอำเภอยิ้ม อำเภอเคลื่อนที่ วิทยาลัยเทคนิคเขมราฐมีความมุ่งมั่นในการจัดการศึกษา เพื่อให้นักเรียนนักศึกษาได้มีความรู้ทางวิชาการตามมาตรฐานสากล และมีทักษะทางวิชาชีพในสาขาที่ตนเรียน ตามมาตรฐาน กรอบคุณวุฒิวิชาชีพ รวมทั้งคุณธรรม จริยธรรม ที่สามารถนำไปใช้ในการดำเนินชีวิต ตลอดจนการบริการชุมชนและสังคม มีการบริหารสถานศึกษา โดยใช้หลักการบริหารแบบมีส่วนร่วม ยึดหลักธรรมาภิบาล จนเกิดผลสัมฤทธิ์ที่ชัดเจน ซึ่งถือเป็นความภาคภูมิใจของสถานศึกษา ดังนี้ ได้รับรางวัลสถานศึกษาแบบอย่าง การจัดกระบวนการเรียนการสอน และการบริหารจัดการตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ประจำปี 2559 ได้รับเกียรติบัตรผ่านการประเมินศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษาแบบครบวงจร สถานศึกษาสู่ความเป็นเลิศระดับ 4 ดาว ประจำปีการศึกษา 2559 ถึง 2562 ระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ได้รับรางวัลเหรียญทอง ศูนย์การเรียนรู้เทคโนโลยีเฉพาะทางงานจักรยานยนต์ระดับภาค ประจำปีการศึกษา 2560 ได้รับรางวัลมาตรฐานเหรียญเงิน การดำเนินงานโครงการชีววิถี เพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืน ประจำปีการศึกษา 2562 ประเภทที่ 1 การดำเนินงานภายในวิทยาลัยดีเด่น ระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ สถานศึกษาต้นแบบทวิภาคี สานพลังประชารัฐ Excellent Model School DVE สาขางานธุรกิจค้าปลีกร้านสะดวกซื้อ ร่วมกับบริษัท CPO จำกัดมหาชน ประจำปีงบประมาณ 2562 รางวัลชนะเลิศระดับชาติ กลุ่มลูกเสือมาตรฐานดีเด่น งานชุมนุมลูกเสือ ลูกเสือวิสามัญแห่งชาติ ประจำปีการศึกษา 2562 รางวัลชนะเลิศระดับชาติ กองลูกเสือมาตรฐานดีเด่น งานชุมนุมลูกเสือวิสามัญแห่งชาติ ประจำปีการศึกษา 2562 นางสาวยุวรรดาทองอ่อน นักศึกษาระดับปวช แผนกวิชาการโรงแรม ได้รับทุนการศึกษา อาชีวศึกษาฝีมือชนคนสร้างชาติ ระดับปวช ปีการศึกษา 2560 จนถึงระดับปวส โดยมูลนิธิ SCG นายพงษ์พิพัฒน์มัตตภา นักศึกษาระดับปวช แผนกวิชาไฟฟ้ากำลัง ได้รับทุนการศึกษา ทุนเฉลิมราชกุมารีระยะที่ 2 รุ่นที่ 1 ปีการศึกษา 2560 โดยสำนักนโยบายและแผนการอาชีวศึกษา นายอภิชัยจันแผง นักศึกษาระดับปวส แผนกวิชาเครื่องกล ได้เข้ารับพระราชทานทุนการศึกษา จากสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มหาวชิราลงกรณ บดินทรเทพยวรางกูล องค์ประธานกรรมการมูลนิธิ ทุนการศึกษาพระราชทาน สมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามกุฎราชกุมาร รุ่นที่ 9 เมื่อวันที่ 24 กันยายน 2560 ณ ศาลาดุสิตดาลัย สวนจิตรลดา กรุงเทพมหานคร จนถึงระดับปริญญาตรี นางสาวอินทิราแก้วเหล่ายูง นักศึกษาระดับชั้นปวช แผนกวิชาช่างยนต์ ได้รับทุนการศึกษา ทุนเฉลิมราชกุมารี ระยะที่ 2 รุ่นที่ 2 ปีการศึกษา 2561 โดยสำนักนโยบายและแผนการอาชีวศึกษา นายกิติศักดิ์ชูสกุล นักศึกษาระดับชั้นปวช แผนกวิชาไฟฟ้ากำลัง ได้รับทุนการศึกษา ทุนเฉลิมราชกุมารี ระยะที่ 2 รุ่นที่ 3 ปีการศึกษา 2562 โดยสำนักนโยบายและแผนการอาชีวศึกษา นางสาวนริศราอุติเนตร นักศึกษาระดับชั้นปวช แผนกวิชาการโรงแรมและการท่องเที่ยว ได้รับทุนการศึกษา ทุนเฉลิมราชกุมารี ระยะที่ 2 รุ่นที่ 4 ปีการศึกษา 2563 โดยสำนักนโยบายและแผนการอาชีวศึกษา จากผลการปฏิบัติงานของคณะผู้บริหาร ครูและบุคลากรทุกคนที่มีความมุ่งมั่น ทุ่มเท เสียสละ เพื่อพัฒนาสถานศึกษาให้มีคุณภาพ ถือเป็นความภาคภูมิใจสูงสุดของบุคลากร วิทยาลัยเทคนิคเขมราฐ ดังคำกล่าวที่ว่า ผลงานและความดี สมศักดิ์ศรี สถานศึกษา รางวัลพระราชทาน พวกเรา วิทยาลัยเทคนิคเขมราฐ พร้อมพัฒนาสถานศึกษาสู่ความเป็นเลิศต่อไป